สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า โอ้ย อึ้งทึ่ง อึ้งทึ่งกับกล่องค่ะพี่น้อง ป๊าด ทั้งหนักทั้งใหญ่ มาสามกล่องเลยค่ะพี่น้อง ตื่นเย้าอึ้งเลย แต่แฟนเย้าแหม บ่เคยโทรศัพท์หาเมีย บ่เคยโทรศัพท์หาเมียกับเบอร์โทร เพราะเย้าบ่ได้เอาโทรศัพท์เน็ตไปนะคะพี่น้อง ฟ้าวโทรมาบอก กลับมาบ้านเดี๋ยวนี้ มันอีหยังตั้งว่าสามกล่อง <laughs> เออ พี่น้อง แต่ผัวก็ยังทึ่งค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ สามกล่องค่ะพี่น้อง ป๊าด ส่งมาจังใดสามกล่องเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเย้าสิพาพี่น้องเปิดกล่องก่อน เดี๋ยวเย้าสิเอาขึ้นมาเทื่อละกล่องเนาะค่ะเนาะ สิเอาขึ้นมาเทื่อละกล่อง โต๊ะเต็มไปด้วยต้นผัก ไอ้นั่นผักค่ะพี่น้อง โต๊ะมันเต็มไปด้วย ใต้นั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย โต๊ะกับข้าวเย้าเนี่ย มีแต่ต้นไม้ค่ะพี่น้อง วังหันมันอากาศหนาวค่ะพี่น้อง เย้าก็เลยขนมาไว้ในบ้านเบิดเลย มาพี่น้องเบิ่ง สามกล่อง ป๊าด เย้าก็คิดว่ามันกล่องเดียว ยินแต่ลาวบอกว่าสิส่งของมาให้ คิดว่ามันกล่องเดียวค่ะพี่น้อง มาละสามกล่องเลย ป๊าด พี่เก๋ขอบคุณหลายๆค่ะ Danke schön Danke schön เด้อค่ะเด้อ แกะเลยค่ะพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา แกะ แกะ แกะก่อน กล่องแรก กล่องที่หนึ่ง ป๊าด มันก็สามกล่องเนาะค่ะพี่น้อง ทึ่งเลย เย้ามาเห็นแล้วก็ยังทึ่ง อันแฟนเย้าบอกว่า ฟ้าวกลับมา ฟ้าวกลับมา ว่าซั่นว่า ของมาถึง ไปรษณีย์เขาเจ้าจนหน้าบูด โอ้ย เย้ากลับมา กลับมา กลับมา กลับมาแกะกล่องโลดค่ะพี่น้อง <laughs> กลับมา กลับมาแกะกล่องเลย มันหยังนี่นี่ มันหยังนี่นี่นี่ จักว่าผักเพาะไว้จักหยังแน่พี่น้อง โทษได้หลาย บ้านฮกค่ะพี่น้อง มีแต่ต้นไม้ต้นไหล อีหยังนี่นี่นี่ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ย อันนี้คือหนัก ดักกี้ มื้อนี้ว่าสิพาลูกไปบ่ไกลดอกที่แรกหั่น ไปแล้วแล้วบัดนี้ ลูกกันม่วนเล่น ป๊าด พี่น้อง อันนี้ผัก ผักอีกล่ะ ผักหลาย ผักพี่น้อง ผัก ผักหยังเนาะนี่ อย่าบ่อยากตัดมันค่ะพี่น้องเพราะว่าถุงมันใส่ได้ บ่อยากเสียถุงค่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่งป้าสามลังเนาะพี่น้องเอ้ยเย้ากระทึง อันนี้ก็จาก FC ของเย้านะพี่เก๋ค่ะพี่น้องพี่เก๋เราส่งมาจากมิวนิกค่ะพี่น้องจ้าโอ้ยเย้าถึงจนเว้าบ่ถือค่ะพี่น้อง <laughs> มาถึงเลยเว้าบ่ถือค่ะ เฮ้ย อันนี้เป็นผัก เป็นผักเสียนฝรั่งค่ะพี่น้องเบิงเบิงเบิงความงามป้าดพี่น้องเบิง เบิงค่ะเบิงเบิงเบิงผู้ใด ความงามของผักเสียนฝรั่งค่ะพี่น้องเบิง ป้าด ป้าดเนาะก็เห็นแต่เราถ่ายมาให้เบิงเนาะค่ะพี่น้องก็อู้ยผู้ใด เบิงตะไบเนี่ยพี่น้องเบิงเบิงตะไบค่ะพี่น้อง เบิงตะไบ ป้าดเบิงเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอ้ย เจ้าอ่อนซ่อนผักบัดที่นี่ เราไปเก็บเอาหม่องเดียวได้เนี่ยพี่น้อง ที่เราถ่ายมาแม่ เอ้ยพี่น้องเบิ่งกับมาอ่อนซ่อนน้ำอยู่บ่จ้าคุณนึง เบิ่งเบิ่ง เต็มเลยแต่อ่อนซ่อนเนาะ ในนี่ก็สดค่ะพี่น้องเบิ่งมีแต่สดสด ผักงามๆผักงามๆงามก็งามคัก มาเด้อพี่น้องผู้ใดยังบ่ทันได้กินผักเสียน ผักเสียนใดท่านบ่ทันได้ปงก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อหลาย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  หลายอ่อนซ้อนมีแต่ยอดงามๆเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ป๊าดละยัดมากค่ะพี่น้องหนักอึ้งตึงค่ะพี่น้องหนัก ว่ามัน4 กิโลพุ่นละจ้ะ น้ำหนักเพิ่นยัดมา ถุงยางบักหนาเลย โอ้ยพี่น้องเบิ่งบ่แม่นว่าเอาพุดอะ ยอดแต่ละยอดอันนี้คือจังผักเสียนขาวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อผักเสียนแดงอยู่ทางพี่เก๋บ่ค่อยมีเลย นี่ผักเสียนขาวเพิ่นสิต้นใหญ่เพิ่นสิใบใหญ่กว่ากันเด้อพี่น้องเด้อผักเสียนขาวนี่อัน รู้สึกว่ากลิ่นเพิ่นสิบ่ฉุนกว่า อันก็ผักเสียนแดงเด้อผักเสียนแดงนี่ฉุนกว่า แต่ถามว่าให้แซ่บบ่แซ่บคือกันค่ะแซ่บ พุ่นนะคะพี่น้อง ความงามของผัก นี่ยาวเอามาไว้โซ่พี่น้องหน่อยนึงพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยยาวละนี่ ยาวละตื่นเต้นมาผัวสาวโทรบอกมา หมาย่างกับบ่ทันใจลูกๆย่างกับบ่ทันใจแม่ค่ะพี่น้อง ป้าดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเสือไว้ไกลๆเนี่ยจักหน่อยเนี่ย ป้าดพี่น้องเบิ่งอันนี้คือผักเสียนฝรั่ง ผักเสียนฝรั่งอยู่ในถุงกันยังอีกเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเอามาให้เบิ่ง งามนะคะงามแห้งนะคะ เฮ้ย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  กล่องที่สอง กล่องที่สองนะ กล่องที่สองอันนี้เป็นที่หยัง อันนี้เอากล่องหนักๆเอากล่องหนักๆขึ้นมา กล่องหนักๆค่ะพี่น้อง นะ กล่องที่สองค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะพี่เก๋ขอบคุณหลายๆค่ะย่านตะน้องบ่ได้กินเนาะเพิ่นอ่อนซ่อน เพิ่นอ่อนซ่อนมันกับพี่เก๋ เฮ้ยเนาะ เจ้าตื่นเต้นแห้ง เที่ยแรกว่าทั้งปลื้ม ตื่นตันทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมกันเบิดเนาะค่ะพี่น้องเที่ยสองกะนั่นมาตื่นตัน มาเกิดกันเบิดน้ำตาสิไหลเนาะค่ะพี่น้องเที่ยนี้โอ้ย ให้กลายเป็นตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้อง อย่างนี้ อย่างแน่นี่เนาะ อย่างแน่นี่เนาะ เอามีไปพีก่อน อย่ามันตก เฮ้ย อย่างเนี้ยพี่น้อง อะไรนี่ ผักที่นี่ ผักอีกแล้วพี่น้อง ผัก ผักหยังเนาะนี่ กระดาษก็ไว้ใส่อีก กระดาษดีๆได้ค่ะอยู่นี่อยู่ทางเมืองนอกเฮาเนี่ยกระดาษก็ได้ซื้อได้ค่ะพี่น้องเด้อบ่แม่นว่า บ่ได้ซื้อจากประเทศได้ซื้อแต่ว่า เขาเจ้าใส่ได้โดนๆเขาเจ้าถือกระดาษไปนำเขาเจ้าเอาไปใส่ของที่ซื้อแล้วก็หอบมาไหมค่ะพี่น้อง <laughs> ผักเสียนฝรั่งพี่น้อง <laughs> ป๊าดให้น้องดองใสๆเนาะบาดนี้เอ้ยเอ๊ะให้น้องดองใสๆเนาะบาดนี้ แน่พี่น้อง เราจะให้ พี่น้องเบิ่งผู้ใด ยอด ค่ะพี่น้อง ป๊าด ผักเสียนจะมาหลายแต่พี่เก๋ทั้งพี่เก๋แหม ป๊าดพี่น้องละเบิ่ง พุ่นนะคะ พุ่น มีแต่ผักเสียนอ้อยต้อยค่ะพี่น้องผักเสียนหลายป๊าดจะมาปวดมาพ่อยแต่พี่เก๋ ทั้งพี่เก๋ผักเสียนเอาถุงนี้มาไว้ให้น้องอีก ถุงมาไว้ให้น้องใส่ผักถุงหลาย ผักเสียนฝรั่งนะ ยัดแต่เก่งมากค่ะพี่เก๋ บักหอยเลียพี่น้อง บักหอยเลียเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อบักหอยเลียบักหอยเลีย <laughs> หอยเลียได้บักหอยเลียมานั่น ป๊าดพี่น้องเบิ่งอันผักอันนี้ได้ล่ะพี่น้องพี่น้องเบิ่งผักอันนี้ได้ล่ะ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด เงาตะละเงา เฮ้ยพี่น้องเบิ่งเงาผักแน่ โอ้ยยาวออกมาให้เบิ่งเบิดเด้อพี่น้องเด้อมันงามคักอีหลีเด้ <laughs> เมียห้องแห้งไรผัวมาแอบเบิ่ง <laughs> เอาพี่น้องอย่าห้องแห้งไร ผู้สาวมาแอบเบิ่ง หลายพี่น้องเบิ่ง เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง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 ผักกระเทียมปลาพี่น้อง เบิ่งผักกระเทียมปลาค่ะเบิ่งความสดความใหญ่ ความสดความใหญ่พี่น้องเอ้ยผู้ใด นี่ขนาดว่าไปเอาแป๊บเดียวนะพี่เก๋ นี่ขนาดว่าไปเอาแป๊บเดียวพี่น้องเบิ้งไปเอาแป๊บเดียว เบิ้งดอกค่ะพี่น้องเจ้าสิเลือกดอกไว้ทพัด เบิ้งดอกค่ะพี่น้องพุ่น ป๊าด เฮ้ยพี่น้องเบิ้งอ่อนซ่อนหลายเนาะ โอ้ยอยากหมุน มุดจอไปเก็บอยากไปหาเด้คันว่าบ่ติดลูกเนาะพี่น้องเอ้ยคันว่าเย้าบ่ติดลูกสองโตนี่เย้าไปแน่นอนเลยเบิ่งเด้อว่า เอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อน เบิ่งตั้งแต่ดอกกันยาวลาดฟาดล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง ดอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้าสิเลือกดอกไว้ เสียแต่ต้นมันคันเสียเอาดอกไว้ทพัด จะไปฝากผู้เฒ่า ผู้เฒ่ากับว่าให้มักออกกล้องได้ค่ะพี่น้อง ขั้นเพิ่นออกกล้องก็สิไข่อยู่ก็สิได้ถ่ายคลิปอันเอาผักไปให้เนาะอันผักอันพี่เก๋อันนั้นไปให้ เบิ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ดอกผักอันกระเทียมปลาแหม ป้าดพี่น้องเบิ่งเป็นตาอ่อนซ่อนหลายโอ้ย โอ้ยเจ้าอยากไปเก็บเจ้าอยากไปเก็บจังซี่เด้ออ่อนซ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยทางเย้าเมื่อวานเนี่ยอันที่ไปพ้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเย้าลงคลิปแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้อัปโหลดเด้อค่ะพี่น้องเด้อทางเย้ากลับไปพ้อแล้วเด้อแต่ว่ามันบ่หลายมันหัวตะแพ มันหัวตะแพค่ะพี่น้องคิดว่ามันล่ำออกมาจากอันบ้านเขาเจ้าหรือว่านกเอามาปล่อยประมาณนี้แต่ว่าบ่ได้เข้าไปซ่อมอยู่ในอันข้างๆบ้านเขาเจ้ามันมีผักกระเทียมปลาบ่แต่ว่าอันหม่องร่องน้ำทันแม่พี่น้องเย้ารู้แล้วว่ามันมักเกิดน้ำหม่องจังใดเนาะผักกระเทียมปลาแบบที่นี่เนาะค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกันเย้าคือบ่อยากว่างกล่องแต่เนาะฮันนี่ เฮ้ยมึงเนี่ย เบิ่งก่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อ คันผู้ใดบ่ อัน คิดว่าเนาะค่ะคิดว่าถ้าผู้ใดบ่เคยได้เก็บ เนาะค่ะถ้าผู้ใดบ่เคยได้เก็บนี่คิดว่ามันตื่นเต้นอีหลีค่ะพี่น้องอันนี้ ขนาดคนที่ไปเก็บดูๆเพิ่นยังตื่นเต้นเลยเพิ่นไปเพิ่นก็ ยืนงงอยู่ในป่ากระเทียมเพิ่นว่า <laughs> ยืนงงในป่ากระเทียมพี่น้อง เดี๋ยวกับฝ่าผ้าลูกแลนกลับขึ้นมา ฝ่าผ้าลูกแลนกลับขึ้นมา ปกติแล้วคุณสานี่สิบ่กล้าโทรหาเมียได้ค่ะนอกจากที่โทรไปทางอินเทอร์เน็ตทาง Messenger อันนี้เราโทรไปแบบอันบ่ได้อันนี้เลยเนาะค่ะเพราะว่าเย้าบ่ได้เอา อินเทอร์เน็ตไปเนาะค่ะเย้าบ่ได้เอาอินเทอร์เน็ตไปแล้วบัดนี้เราก็โทรทางเบอร์อันนี้เลยเนาะค่ะเนาะโอ้ย ปกติคุณสาเย้าบ่กล้าโทรเราก็เงิดคือกันค่ะ เราก็เงิดคือกัน เอา พี่น้อง เจ้าอ่อนซ่อน อ่อนซ่อนผักมาพี่น้องเบิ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 งมันบ่แม่นได้น้อยๆพี่น้องมันบ่แม่นได้น้อยๆพี่ ค่ะพี่น้อง อีกกล่องที่3ค่ะพี่น้อง กล่องที่3กล่องที่3เดี๋ยวเราสิแกะขึ้นมา สิแกะขึ้นมา <laughs> อ่อนซ่อนหลาย เดี๋ยวเราสิแกะโอ้ย เปื้อนล่ะพี่น้องจังค่อยทำความสะอาดค่ะมื้อนี้อย่าว่าสิพักผ่อนสิพาลูกย่างบ่ไกลค่ะพี่น้องมื้อนี้ เมื่อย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 คักเมื่อยแน่อีหลีพี่น้อง เมื่อยแฮง ขอแกะอยู่ตารางเด้อเนาะค่ะ <laughs> ขอแกะอยู่ตาราง ไปเบิ่งนำกัน แกะอยู่ตารางนี่แหละค่ะพี่น้อง บ้านก็หกในจักน้อยเพราะว่าช่วงนี้ เอาผักออกข้างนอกบ้านได้ค่ะอีก 2-3 มื้ออดเอาอดสาเอา แล้วล่ะนี่ เอ้ยพี่น้องมึง อ่อนซ่อน เจ้าอ่อนซ่อนผัก เป็นคนมักหานะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ไปเห็นแบบอันนี้นะเมื่อวานไปที่ไปเก็บ มันต้นน้อยๆมันทีกันโพด มันทีกันโพดพี่น้อง แทนนั่นแท้อย่างเนาะนี่แทนนั่นแท้อย่างนี้นี่เนาะ ผักบ่นี่ ผักบ่ พี่น้องขึ้นไปทางเทิง ขึ้นไปทางเทิง แบบไม่ตัดต่อ เอาแบบว่าตัดต่อเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแบบว่าตัดต่อค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ตัดต่อค่ะพี่น้อง อะไรเนี่ย เกิบพี่น้องเกิบ ว้ายใส่ได้บ่น้อนี่ ใส่ได้บ่ เอาฝรั่งคือสิตีนหน่อยแท้ บุ้ยเดี๋ยวมีเกิบงามใส่ เอาพี่น้อง ใส่ได้เสย <laughs> ว้าย ใส่ได้เสย งาม งามค่ะพี่น้องเกิบงามค่ะตังกระเชิญตังกระเชิญ ตังกระเชิญ เกิบสวย เกิบงามพี่น้องเบิ้งเกิบงาม ฮ่าอย่าบ่เคยซื้อเกิบงามใส่เทียเด้อพี่น้องเด้อเกิบหนังย่างดีค่ะพี่น้อง เกือบราคาแพงๆเลยดินี่ เอาใส่จังไดล่ะพี่น้อง อ๋อ มันมีซิป <laughs> มันมีซิปค่ะพี่น้อง ใส่ได้พอดีเลยค่ะพี่น้อง ใส่ได้พอดีเบิร์สกูเลยค่ะ ยังดีๆอยู่เลยค่ะพี่น้องนี่ เกือบเขาเจ้าใส่แล้วเขาเจ้ากะ เปลี่ยนเพราะว่าเขาเจ้าเป็นลูกคนรวยแม่ค่ะพี่น้องว่าที่นี่เขาเจ้าก็เปลี่ยน เขาเจ้าก็เปลี่ยน เปลี่ยนดูค่ะลูกสาวผู้เดียวนะคะพี่น้อง คนรวยๆ เสื้อผ้า ตังกระเชิญนะตังกระเชิญตังกระเชิญถูมา งามค่ะพี่น้องเสืองาม โอ้ยอยากงามเด้ บ่งามกะซ้ำเนาะค่ะแต่ว่าใส่เสื้องามกะซ้ำเนาะค่ะเนาะ ว่าแต่ได้ใส่เสื้องามเนาะ บ่งามกะซ้ำแล้วค่ะ แล้วก็สิใส่เสื้องามคือเก่าค่ะล่ะค่ะแต่ว่าฝรั่งกะว่าเย้างามคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> สวยบ่ค่ะพี่น้องสวยบ่ สวยบ่ค่ะ เสื้อ ใส่อยู่บ้าน ใส่ไปเที่ยวก็ได้ ย่ำฮ้อน อันนี้ก็เป็นเข็มขัดค่ะ เข็มขัด อันนี้ก็เป็นเสื้อหนังเสื้อหนังค่ะพี่น้อง อันนี้คือเสื้อหนังค่ะพี่น้องนี่ เสื้อหนัง ใส่หนาวก็ได้ สวยสวยค่ะสวย สวยบ่ค่ะพี่น้อง นี่ชุด เป็นชุด งาม นี่ค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าผ้ายังก่อนเหรอ เป็นไล่ผัก งามค่ะพี่น้องเอาไปติดผัก ติดผัก สวยค่ะสวย Danke schön Danke schön สวยบ่ค่ะพี่น้องสวยบ่หอดย่ำหอนล่ะเพิ่นก็ใส่ส่งเสื้อผ้าห่อนๆแก่ห่อนมาให้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเสื้อหนังค่ะพี่น้อง เสื้อหนัง เสื้อหนังงามเนาะ โอ้ยพุ่งขึ้นใหญ่เถอะเนาะบาดนี้เนาะ พุ่งใหญ่ อันนี้เป็นชุดอะไร เดี๋ยวเราเอา ไปไว้ ก่อน อันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้เป็นผ้าถุงบ่จ้ะ สงสัยสิเป็นผ้าถุง เอ้า ผ้าถุงจังสี่กะมีบ่อยู่ทั้งที่กะมีบ่พี่น้องงามเลยค่ะพี่น้องผ้าถุง ผ้าถุงค่ะผ้าถุง <laughs> ส่วนตัวนี้ก็เป็นกางเกงค่ะพี่น้องย่าใส่ได้แน่นอนกางเกงนี่ ใส่ได้ค่ะกางเกง ใส่ได้เลยค่ะนี่ หัดข้อได้อยู่ใส่ได้ค่ะพี่น้อง Danke schön Danke schön พักกัน พักมื้อนี้ย่าสิได้อยู่บ้าน เฮ็ดผัก โอ้ อันนี้ก็เป็นกางเกงค่ะพี่น้อง กางเกง แพงดินี่กางเกงอันนี้ ใส่ได้ค่ะพี่น้องใส่ได้ ใส่ได้นะ ขอบคุณหลายๆค่ะ Danke schön Danke schön นะคะเนาะ Danke schön อย่างเดียวอะค่ะพี่น้อง ย่าเว้าภาษาบ่ค่อยเป็น สมองย่า ตื่นค่ะพี่น้องสมองบ่ค่อยดีโอ้ยพี่น้องค่ะ คลิปยาวๆแน่จักเทียแน่เนาะค่ะก็มีคลิปยาวๆคลิปสั้นปนกันเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็ขอคลิปยาวๆแน่เนาะค่ะเพราะว่ายังบ่ได้มีโอกาสไลฟ์เนาะค่ะเนาะแล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่นมีโอกาสไลฟ์เพิ่นก็ได้ไลฟ์แต่ว่าย่าก็บ่ได้มีโอกาสได้ไปให้กำลังใจหมู่คือกันค่ะพี่น้องเนาะย่าก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆอย่างมากที่สุดแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่เก๋หลาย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 เนาะค่ะเนาะก็ฝากขอบพระคุณ อาม่าเนาะค่ะตั้งก็เชิญอาม่าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ฝากขอบคุณคนข้างๆบ้านพี่เก๋เนาะค่ะที่เพิ่นจัดเสื้อผ้ามาให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นยังหาพันได้เบิดดอกค่ะเพิ่นยังก็ยังสิมี มาเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนเสื้อผ้าดูเนาะค่ะเนาะกะเย้าก็บ่ได้ซื้อเสื้อผ้าใส่แล้วเนาะค่ะเย้าก็มีเสื้อผ้าจากพี่เก๋จากเพื่อนบ้านพี่เก๋จากอาม่าเนาะค่ะเราก็ เก็บเสื้อผ้ามาให้เย้าใส่เนาะค่ะเพราะว่าเรามีลูกเราก็ โตเพิ่นสิใหญ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้ส่งมาให้เนาะค่ะกราบขอบพระคุณพี่เก๋หลายๆค่ะกราบขอบพระคุณพี่เก๋ที่ ซอยเนาะค่ะซอยแนะนำนั่นนี่ให้เย้าเนาะค่ะผักเพิกอีหยังมีเท่าใดกะไปหาเก็บมาเมื่อยปานใดกะบ่อยู่บ่เซาค่ะพี่เก๋เนาะค่ะเนาะกะ ช่วงเข้ากะกลางคืนเราก็ไป จังซี่ล่ะค่ะ งามคักงามแน่เนาะค่ะเนาะผักก็ได้เนาะค่ะเนาะส่วนผักอันติ้วผักอัน อันนี้ฝรั่งก็หลายเนาะค่ะผักเสียนฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องยาวก็บ่ยังบ่ถูกเนาะค่ะได้ยังหลายก็ได้ <laughs> มึงมันยอดอ้วนผักยอดอ้วนแน่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะมึงงามคักงามแน่เนาะค่ะ มา ค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องต้องกล่าวขอบคุณเลยค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะต้องกราบขอบพระคุณอาม่าแล้วก็ขอบพระคุณ มาดามเนาะค่ะเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่เก๋หลายๆเนาะค่ะที่ส่งของมาให้น้องเนาะค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะพี่เก๋ขอบคุณหลายๆจ้าพอกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องบ๊ายบายจ้า